สวัสดีตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นเช้า <laughs> วันเสาร์นะคะ เดี๋ยวจะมาส่งคุณสามีจะไปตีกอล์ฟค่ะวันนี้ ค่ะ สวัสดีค่ะปาปูนา USA นะ คุณสามีจะไปตีกอล์ฟนะคะ 6 โมงเช้านะคะ ตอนนี้แต่ว่าแดดแจ่มแจ้งนะคะ เดี๋ยวปูนาก็สามีไปตีกอล์ฟเสร็จปูนาก็จะออกเดินทางไปเดินเหมือนกันนะคะ เดินออกกำลังกายในหมู่บ้านนะคะ เพราะว่าวันนี้ นะคะก็ เป็นวันสุดท้ายที่จะอยู่ที่บ้านหลังใหม่นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะ ออกเดินทางกลับไปบ้านเก่าแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ก็จะพยายาม หาเวลานะคะ เก็บข้าวของนะคะ เข้าที่ให้เรียบร้อยก่อนที่จะเดินทางกลับ ย้ายมาอยู่อย่างถาวรนะคะ อากาศตอนเช้าๆดีมากเลยนะคะ อากาศตอนเช้าๆดีมากเลย นี่ค่ะ คุณสามีเขาก็ เตรียมตัวนะคะ คืนฝนตก ฝนตก หนักติดต่อกันมา3 วันแล้วค่ะ อากาศดีดีตื่นเช้าขึ้นมาอากาศดีมากนะคะ
Golf course nearby.
Is the same place you went before?
<clears throat> Yeah.
So you don't remember?
May Zahara Golf Course.
Okay, Daddy, I love you. I love you. Have fun. Drive safe, okay? Love you. สามีไปละขายไปตีกอล์ฟนะคะ ดูบรรยากาศหน้าบ้าน ทุกวันเสาร์นะคะ จะมีการนะคะรถขยะมาเก็บนะคะ มีการแยกขยะนะคะ ถ้าเป็นวันเสาร์นะคะ จะแยกขยะรีไซเคิลแล้วก็ขยะธรรมดานะคะทุกคนเขาก็จะมาตั้งตรงหน้าบ้านกันอย่างนี้นะคะ ทุกวันเสาร์นะคะ ตรงโน้นนะคะ รถเขามารับอยู่นะคะ รถขยะนะคะ เขากำลังทำงานอยู่นะคะ ทุกคนก็จะมีถังสองถังนะคะ ถังสีดำนี้จะหมายถึงขยะธรรมดานะคะ แล้วก็ถังสีน้ำเงินนี้นะคะ ก็จะเป็นขยะเกี่ยวกับรีไซเคิลนะคะ เขาก็จะแยกกันเป็นสัดเป็นส่วน เพื่อนะคะทำให้บ้านเมืองดูสะอาดสะอ้านนะคะ เขาจะมีการ แยกขยะกันนะคะ สำหรับรถขยะนี้นะคะ จะไม่มีพนักงานนะคะ จะใช้ระบบอัตโนมัตินะคะ มีคนขับรถหนึ่งคนเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะ เขาจะใช้ระบบอัตโนมัตินะคะ ยกถังขยะนะคะ ประหยัดแรงงานนะคะ ดูนะคะ เขาก็จะ แต่รถคันนี้นะคะ เขาจะ มาเก็บไอ้รีไซเคิลก่อนนะคะ เขาจะมีรถขยะแยกแยกแยกนะคะ เขาจะไม่เอาผสมรวมกัน แต่สำหรับรถขยะคันนี้ เขา แค่นะคะ เก็บขยะที่ระบบรีไซเคิลเท่านั้นนะคะ ดูนะคะ ดูเขายกขึ้นนะคะ มันจะเป็นระบบอัตโนมัตินะคะ ประหยัดแรงงานนะคะ เขาจะไม่ใช้พนักงานนะคะ ดู มีคนแค่คนเดียวนะคะ ที่ขับขยะ ดูนะ โอ้ สะดวกสบายมากเลยนะคะ ส่วนขยะนะคะ ส่วนขยะ ธรรมดานี่ก็จะมีรถมาอีกคันนะคะ มาเก็บทีหลังนะคะ นี่ค่ะ การเก็บขยะในอเมริกานะคะ ทุกวันเสาร์นะคะ ส่วนวันพุธนี้จะเป็นการเก็บขยะธรรมดานะคะ จะไม่มีการรีไซเคิลนะคะ ในวันพุธนะคะ ฉะนั้น1อาทิตย์นี้จะมีการเก็บขยะอยู่2ครั้งนะคะ คือวันพุธแล้วก็วันเสาร์นะคะ นี่ค่ะ เอามา ให้ดูกันนะคะ วิธีการเก็บขยะของคนอเมริกันค่ะ อากาศตอนเช้าๆนะคะ ที่หน้าบ้านนะคะ ผู้คนเขาก็ยังไม่ตื่นนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ เย็นวันศุกร์นะคะ ผู้คนก็ ปาร์ตี้กันนะคะ ก็ตื่นนอนกันสายนะคะ คนก็ยังเงียบสงบอยู่นะคะ เมื่อวานทำสวน เอายงเอาหญ้าออกจาก ไอ้ต้นไม้นะคะเนี่ย มาถางยงถางหญ้าออกจาก โคนต้นไม้เพราะว่ามันลาม เพราะว่าปูนาต้องกลับไปที่บ้านอีกเป็นเดือนนะคะ กว่าจะได้ลงมานะคะ ก็ลองเอาผงชูรสใส่เมื่อวาน ผงชูรสแล้วก็ นม เอามาบำรุงเดี๋ยวกลับลงมางวดหน้า สภาพจะเป็นยังไงนะคะ ต้องมาติดตามนะคะ ส่วนขนุนลูกขนุนเนี่ยพี่สาวบอกว่าอย่าเก็บไว้เยอะ เพราะว่าเขาบอกว่าต้นมันเล็ก แล้ว มันจะ ได้ผลมาเท่าที่ควร เขาบอกว่าอย่างนี้แต่ว่า เดี๋ยวปูนารอให้เขาหล่นเองดีกว่า จะไม่ดึงออกนะคะ ดู โอ้ยฝนตก 3 วันติดต่อกันต้นไม้เริ่ม เขียวขจีแล้วก็ต้นไอ้พวกยงพวกหญ้านี่งามเชียวนะคะ คือ ต้นไม้เวลาเรามาอยู่นี่เขาก็จะดูเขียวสดชื่นเวลาเรากลับไปต้นไม้เขาก็เหี่ยวแห้งนะคะ มันเฉาเหมือน ไม่ได้ความรักอะไรอย่างเงี้ยคือ ไม่ว่าเราทำอะไรเนาะ สิ่งต่างๆมันก็ต้องการความรักตอบนะคะ ถ้าปูนานะคะกลับมาอยู่นะคะอย่างถาวรต้นไม้เขาจะโตไวนะคะ นี่เขาโตช้านะคะเพราะว่าเราไม่ได้มาอยู่อย่างแบบ ดูแลเขาทุกวันนี่ค่ะคือ ข้างๆบ้านนะคะที่ข้างบ้านนะคะปูนาเวลามาปูนาย้ายมาอยู่ปูนาจะมา ทำเป็น เขาเรียกว่าpower pot นะคะตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ power pot power base <laughs> จะทำ power base แล้วก็ไอ้ที่ปลูกต้นไม้นะคะไอ้ตรงติดกับก็จะทำจนถึงตรงนู้นนะคะปลูกพวก ต้นไม้นะคะ การอยู่ในที่บ้านในหมู่บ้านจัดสรรนี้นะคะกฎเขาจะเยอะนะคะพวก ไอ้กิ่งอะไรต่างๆที่เป็นแบบนี้นะคะ แห้งเหี่ยวมานี่เราจะได้รับจดหมายเตือนนะคะนี่ปูนากลับมางวดนี้ปูนาก็ได้รับจดหมายเตือนเรียบร้อยนะคะ ต้องให้คนก็ติดต่อให้คนเข้ามาตัดแล้วนะคะแต่ว่าเขายังไม่มีเวลามาตัดนะคะ ทุกอย่างที่อยู่ที่นี่นะคะ ถ้าทำอะไรไม่ถูกกฎจะได้รับจดหมายเตือนนะคะถ้าเตือนไป3ครั้งหลังจากนั้นถ้าเราไม่ทำปฏิบัติตามนะคะเราจะได้เสียเงินนะคะเขาจะปรับนะคะ นี่อย่างนี้นะคะ พวกกิ่งไม้อย่างนี้นะคะเราต้องตัดทิ้งทุกอย่างนะคะต้องดูให้ สะอาดสะอ้านนะคะไม่ ดูไม่เป็นระเบียบนี่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราอยู่ใน หมู่บ้านจัดสรรนะคะ ทุกอย่างต้องอยู่ในระเบียบนะ คุณลุงเจ้าของบ้าน ลูกแกทำอะไรแกเดินกลับไปกลับมา ในซอยบ้านปูนานี้นะคะ จะมีคนเวียดนามมาอยู่เยอะมากนะคะ ซอยนี้นะคะ มีอยู่ประมาณ 3-4 หลังนะคะ ตรงหัวมุม แล้วเขาก็จะปลูกมะม่วง ต้นมะม่วง ต้นลำไย ต้นลิ้นจี่เต็มไปหมด เพราะว่าเขามาอยู่นานแล้วนะคะ ปูนาเห็นแล้ว แอบอิจฉานิดๆนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ปูนาด้วยดีตลอดมานะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ เอาบรรยากาศสวยๆนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ ที่หลังบ้านหน้าบ้านมาฝากกันนะคะ ส่งตรงจากรัฐฟลอริดานะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ